เป็นจังได๋อ้ายความรู้สึก หลังจากที่ชุมเฮามาบอกข่าวว่า ได้ข่าวอ่าดีแหละคร่าวๆหั้นนะ
ดีใจอยู่แล้วเราจะมีหวังอยู่ตัวนี่วะ
อืมทั้งเบิ่งว่าถ้าถ้าเพิ่นติดต่อมาปึ๊บว่าว่าอ่าติดต่อทางลูกเจ้าได้แล้วชุมเฮาก็สิได้ติดต่อไปหาเจ้าอีกเทื่อนึงหั้นนะมื้อนี้ก็คือแบบอ่าได้ข่าวมาคร่าวๆแล้วแหละเนาะว่าลูกเจ้าน่ะ
เออโอ้ย
อ่าอยู่อยู่บ้านกะจีดแท้แหละ
แต่แต่ก็ดีใจว่าจะว่าพวกเงียบไปนะเพราะว่ายังยังมีหวังอยู่นะ
บ่เงียบได้ถ้ามันมีข่าวมาชุมเฮาก็สิมาบอกเจ้าเนาะ
โดย
<laughs> แม่นๆ
ครับครับดีใจดีใจถ้าได้กันยังยังมีความหวังอยู่แต่มีความหวังจะได้พ่อ
โดย ก็รอฟังข่าวดีนำกันเนาะพี่น้องสบายดี
อ่ะสบายดี
สบายดี สวัสดีเด้อครับเด้อ
โดย
โดยเป็นจะได้อ้ายเลิกงานแล้วบ่ครับ
เออเลิกว่ากันสบายสองก็ได้ขายมื้อนี้มื้อนี้คนหลายก็ได้ขายอยู่
อื
อืม
ม เอามื้อนี้อ่าซุมเฮาก็มีข่าวดีมาแจ้งเจ้า
ครับ
เรื่องลูกสาวเจ้าหั่นแหละน้องจอยหั่นแหละ
อ่า
พอดีว่ามีมีคนในอ่าบ้านกระจีดบ่บ่น้อย
อ่าอยู่ปากเซเพิ่นน่ะมีมีพี่น้องอยู่บ้านกะจีดแล้วเพิ่นติดต่อไปหาอ้ายเพิ่นน่ะนะพอเพิ่นได้เบอร์ได้ข่าวนะว่าง่ายได้เบาะแสว่าง่ายซะ
อืม
อ่าก็ประมาณนี้
อันนั้นบ้านแท้ๆของอันเอ่อลูกเรานี่บ้านบ้านกระจีดเมืองเหล่างามแขวงสาละวันแม่นบ่
แม่น
แอน
พอดีว่า
ที่บ้านอังกฤษนะ
มีมี เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่ว่ามันมันแม่นบ่บ้านกระจีดตัวนี้หั้นนะยันแบบว่ายันอยู่ปากเซหยังประมาณนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะบ้านกระจีดก็มีมีหลายเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะบางหมู่บ้านจุมเฮาอาจอาจสิบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าขนาดประเทศตัวเองก็ยังแบบบ่ค่อยไปทั่วปานใดหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า
แม่น
เอ่อจุมเฮาก็อยู่แต่แขวงสาละวันเอ้ยแขวงสะหวันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
แขวงสะหวันเนาะโดย
แม่น
แม่น
เจ้าเขตจำพรเมืองจำพร
แม่นถ้าถ้าให้ไปแถวเวียงจันทน์นี่ก็อยากอยากลงแน่เนาะ
แม่น
เออจุมเจ้าเคยไปจักเทื่อแล้วเวียงจันทน์
เคยไปแต่
เพิ่นเพิ่นอยู่เมียว่าแขวงไอ้เมืองเรางามไปเลยเขตเมืองเรางามมาตอนตอนตอนที่ไปตอนนั้นน่ะ
เมืองงาม
อืม
ห่างจากบ้านเพิ่นไปเมืองเรางามบ่ไกลเด้อหกเจ็ดหลักว่าซั่น
อืม โดย คืออันนี้ เอ่อยังยังยังรออยู่พี่น้องเอ้ยยังยังรอไอ้เบอร์เบอร์โทรเนาะพอดีว่าคนที่ว่าสิติดต่อ หาทางลูกเรานี่เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นติดดองหั้นนะแต่ว่ามื้อนี้ก็สิมาแจ้งข่าวดีเพิ่นก่อน
ค่าดอง ไม่ความหวังก่อนหั้นนะ
ได้ฮู้ข่าวแบบนี้ก็ดีใจแล้วเนาะตามผู้เป็นพ่อเนาะ
เออดีใจแล้วกันว่ามันนั่งกันเป็นโอ้ข้าวอยู่ก็ดีใจอยู่แล้ว
เออ ลูกสาวเพิ่นก็คือว่า จอบไปมีครอบครัวแล้วก็บ่จักอันนี้ก็บ่บ่แน่ใจปานใดเนาะพี่น้อง
เป็นยังเออมันมีออกทุกมีก็บ่ได้ว่า เป็นสูนะ
อืม
ดูว่าจังได๋สิเป็น
อืม
ฮะ ได้ฮู้ข่าวว่าเพิ่นยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดีใจเลยเนาะทางพ่อก็
แต่มันที่มีแล้วล่ะ แต่
คันว่า
น้องชาย น้องน้องน้องชายผู้ติดกับแกนั่น ติดกับแม่นั่น คือว่าผู้
ชื่อจังได๋ก็
ที่บอกแล้ว เก่งเก่ง
เก่ง
ชื่อเก่งบ่ชื่อเก่งนะ
ปักเก่ง เนี่ยน้องเนี่ยคือว่าเก่ง
อืม
ผู้ติดกับแม่อ่อนนี่คือว่าเก่ง
อ๋อ
แต่ไม่บอก
แต่ว่าอันนี้น่ะก็เจ้าก็ฮู้อยู่ว่าคนชื่อออนนี่เคยมีผัวเป็นคนไทยว่าซั่น คนที่ว่าบอกมาหั้นนะ
อ๋อ
อ่าคนที่ติดต่อซุมเฮามาน่ะว่าลูกเราน่ะชื่อจ้อยว่าซั่น
เออแม่นเลย
เราเราเคยมีผัวเป็นคนไทยเนาะ
เออแม่นไปแล้ว
ก็น่าสิแม่นนั่นแหละคนเดียวกันนั่นแหละเนาะพี่น้อง
ถ้าถ้าว่าคุณที่บ่ทุก คนขอเบอร์ขอเฟซขอหยังเพิ่นให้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 เด้อ
ได้ได้ได้ครับบ่เป็นหยังถ้า
ลองเบิ่งถ้าว่า
ถ้านั่นอ่าติดต่อเพิ่นได้หรือว่าเพิ่นติดต่อมาก็ ซุมเฮาก็มาแจ้งเจ้าอีกเทื่อหนึ่งคือเก่าหั้นแหละ
แม่น
เดี๋ยวก็สิมาบอกข่าวดีเจ้า
สัญญาณกับขาดนี่หายวะ
จะใช้ Wi-Fi บ่อินเทอร์เน็ต
มันอยากติดนะหม่องนี้เจ้าแม่
อ่าย้ำออกอีกหน่อยหนึง
โอ้ย
เออโดยโดยโดยอ่าโอเคได้แล้ว
อ่า สัญญาณทางเจ้าแล้วบ่ดี
ไปที่เติมเพชรแล้ว
จะเติมเน็ตแล้วบ่
แล้วไปเติมแล้วไปตาบอกกับล่อล่อเจ้าอยู่
เออเติมน่ะเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยบางคนก็ว่าเป็นหยังมันคือมัวแท้เนาะพี่น้องก็ต้องขอโทษพ่อแม่พี่น้อง เอฟซี
โดย
บ่ทุกผู้ทุกคน ในการเฮ็ดคลิปนี่มัน อ่าถ้า อินเทอร์เน็ต ผู้ใดผู้หนึ่งบ่ดีแหละมันมันอยากเป็นเนาะได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ภาพมันก็สิเบลอหั่นนะ
เพราะว่าถ้าเราสิเดินทางไปก็ไกลเนาะ
กรุกรุงเทพหรือว่าเราอยู่ตอนนี้
ว้าวลาว อ๋อโต
โอ้ย เมื่อวานราคาใส่ใจบนบนหน่อยแล้วก็เดินมาก
แม่นค่าค่าใช้จ่ายนี่ขั้นต่ำโอ้เกือบหมื่นแล้วเนาะพี่น้อง
แม่น แม่น
นี่ยุคภาคใต้ของประเทศไทยพี่เนาะ
พูดน่ะ
อ๋อโต
นี่นี่
มีแต่สื่อสารทางอ่าโลกออนไลน์
แม
ว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย
่นผ่านอินเทอร์เน็ตนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ผ่านอินเทอร์เน็ตเนาะง่ายสุด
อืมดีบ่ดีก็ต้องขอโทษพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนแหละพี่น้องเอ้ย เนาะ เป็นจังได๋อ้ายความรู้สึกหลังจากที่ชุมเฮามาบอกข่าวว่าได้ข่าวอ่าดีแหละคร่าวๆหั้นนะ
ดีใจอยู่แล้วเราจะมีหวังอยู่ตัวนี่วะ
อืม ก็โดนเติบเลยเนาะ
ความหวังอยู่ตัวนี่
โดนเติบได้เกือบเป็นเดือนไว้เป็นเดือนเลยได้นี่
แมนแมนแมน
แม่นเกือบเป็นเดือน
อันนี้เพิ่นทักมาทางเบาน้อยนะบ่ได้ทักมาทางเฮาหั้นนะ เจ้าทักมาทางเพจๆเจ้าบ่
โอ้
อ่าเพิ่นโทรเบอร์มาเพราะว่าเพิ่นเห็นเบอร์ทางอ่าแฟนเพจเฮาหั้นนะเพิ่นโทรเบอร์มาเลย
อื ม
โทรมาบอกเจ้าบ่
แม่นสงสัยเพิ่นบ่ได้เล่นเฟซเล่น ไลน์ บ่หรือว่าจั่งใด
อืม
ว่าแต่มันเวลาเวลาเจ้าเวลาเรา เอ่อเอ่อ เดี๋ยวเจ้าไป ไปไปเจ้าเวลาเจ้าไล่เจ้าไปเขาเขาไปติดตามเขาไปเบิ่งเขาไปนั่งปูคนไปเขาปูคนนอกว่าแต่ว่า
อืม
ไปเจ้าเขาไปเบิ่งเจ้าเยอะ
โดยโดย
ติดตามเนี่ยนะ
เวลาเพิ่นเว้ากับเสียงเบาๆเนาะ
เบาเนาะ
แม่น
เว้าดังๆหน่อยเด้ออ้าย
บ่อยากได้ยินปานใด
สัญญาณทางเพิ่น
ติดตาม
เนาะพี่น้องมันลดจากขาดๆหายๆเนาะบางทีอาจจะเป็นนำโทรศัพท์โทรศัพท์จุมเฮานี่ อ่าเร่งเสียงสุดแล้วเนาะพี่น้อง
อันนี้อันนี้ก็สุดแล้วเดี๋ยวเขาไปชัดเจนอยู่ด้วยนะเขาไป
สุด ได้ได้ยินจุมเฮาชัดเจนบ่ทางนั้น
ชัดเจนชัดเจน
โอเคแสดงว่ามันมันมีเสียงรบกวนหลายเนาะแถวเฮานี่แบบว่า
แม่น
มันมันมีเสียงรถเสียงรางเนาะพี่น้องมันก็เลยแบบเฮ็ดให้ เสียงมันลดเบาลงเนาะ อืม ฟังเบิ่งนี่แหละฟังเบิ่งว่าถ้าถ้าเพิ่นติดต่อมาปึ๊บ ว่าว่าอ่าติดต่อทางลูกเจ้าได้แล้วซุมเฮาก็สิได้ติดต่อไปหาเจ้าอีกเทื่อนึงหั้นนะ มื้อนี้ก็คือแบบ อ่าได้ข่าวมาคร่าวๆเลยแหละเนาะ ว่าลูกเจ้าน่ะ
โอ้ย
อ่าอยู่อยู่บ้านกะจีแท้แหละเป็น อ่า
ที่ไหนเวอร์กันเนาะมีกล้อง
คนคนที่ติดต่อมานี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นคนแบบใดเป็น
อ่าเพิ่นเป็นครูบ่หรือพนักงานนี่แหละเพิ่นก็บ่บ่อยากว่างปานใดว่างแต่วันเสาร์วันอาทิตย์ประมาณนี้
อืม
เพิ่นเป็นครูบ่
อ่าประมาณนั้นเพิ่นว่าสิตามให้อยู่เพิ่นน่ะนะพ่อเพิ่นว่าจะตามให้อยู่สิช่วยเหลืออยู่เพิ่นว่าประมาณนี้เพิ่นเว้า
อ๋อ
เพิ่นเป็นญาติญาติกันบ่กับอ่าทาง
เพิ่นว่า บ่เพิ่น
โลกเพิ่น
เพิ่นเป็นอันนายครูซื่อๆแหล้วพี่น้องเพิ่นน่ะอยู่บ้านกะจีน่ะนะแล้วเพิ่นน่ะอยู่ปากเซจังซี่น่ะนะ
อ๋อ อืม
อืม
แล้วเพิ่นน่ะเห็นคลิปแล้วเพิ่นอยากตามหาให้ประมาณนี้เพิ่นอยากสื่อสารทางพี่น้องเพิ่นแล้วมีเพิ่นว่าชื่อออนบางออนและชื่อจอยนะชื่อลูกเจ้านะเพิ่นว่ามีเด้อเพิ่นว่าประมาณนี้นะ
อืม อืม
ก็เลยโทรมาหาข้อย
โดย
โทรมาหลายมื้อแล้วบ่
โอ้หลายมื้อได้บ่เราเป็นทิศบ่ได้
โอ้เจ้าคือบ่แจ้งข้อยซะตอนนั้น
เจ้าจะไปใส่ตรงนั้นข้อยไปเวียกตลอดนะ
อ๋อจุบ่
ข้อยไปตรงนั้น
ซุมเจ้าน่ะไปพุ่นไปตามเรื่องอ้ายอันนั้น
อ่าแม่นๆแม่นๆเลยบ่มีเวลาข้อยก็ติดภารกิจนะ
แม่นแม่น
อืมๆๆก็บ่ก็บ่เป็นหยังเนาะก็อ่าได้มาบอกข่าวเราก็
ก็เลยมื้อนี้มีโอกาส
อ่าให้ให้เรารู้คร่าวๆแล้วแหละเนาะ
แต่แต่ก็ดีใจว่าจะว่าพวกเงียบไปนะเพราะว่ายังยังมีหวังอยู่นะ
บ่เงียบได้ถ้ามันมีข่าวมาซุมเฮาก็สิมาบอกเจ้าเนาะ
โดย
<laughs> แม่นแม่น
ครับครับ ดีใจดีใจถ้าได้กันยังยังมีความหวังอยู่แต่ มีความหวังจะได้พ่อ
โดย ก็รอฟังข่าวดีนำกันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิ เอ่อลองติดต่อไปหาเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ หรือว่ามื้อนี้นะเพิ่นไปดองได้มื้อนี้นะ
มื้อนี้เพิ่นติดดองได้มื้อนี้
เพิ่นติดดองนั่นน่ะเนาะ
อืม
แม่น คาดอง
ค่าดองเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย เอ้าก็บ่เป็นหยังมื้อนี้ฮู้แล้วแหละพี่น้องเนาะ อ้ายดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย ในการตามหานี่มัน
ก็ แม่น
ก็ค่อนข้างสิยากแน่พี่น้องเพราะว่าบ้านมันก็อยู่ไกลกันเนาะ
ยาก
แม่
แม่น
อยู่คนละแขวงพี่น้องเอ้ย ถ้าแบบมีงบหลายๆเนี่ยบ่บ่ยากนะพี่น้องจุมเฮาขับรถลงไปให้โลดพี่น้องเอ้ยไปตามให้โลดแหละ เอออันนี้แบบน้ำมันก็ค่อนข้างสิแพงนะคุมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ลิตรหนึ่งก็เท่าใดคุมื้อนี้
โอ้ยี่สิบสามเหรอบ่
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสอง ยี่สิบสามพันเนาะ
สามพัน
ประมาณสี่สิบกว่าโหจักสี่สิบกว่าบาทเนาะลิตรหนึ่งเนาะพี่น้อง ลงไปปากเซนี่เอ้ยบ่ฮอดปากเซเนาะสาละวันเนาะ
สาละวัน
ประมาณร้อยร้อยกว่าเนาะร้อยหกเจ็ดสิบพู้นแหละ ร้อยหกเจ็ดสิบหรือว่าร้อยแปดสิบไปกลับก็ประมาณสามร้อยปลายพู้นแหละเนาะ
โอ้
แม่น
ปาโตพี่น้องไปนอนค้างคืนแล้วแหละ <laughs> สมมุติว่าไปก็ได้หั้นนะ เอ่อก็บ่ฮู้ว่าหมู่
ไปกัน
หมู่บ้านเพิ่นน่ะสิ เอ่ออยู่หม้องใดอีกบาดนี่หั้นนะเรื่องของเรื่องก็ได้
แม่น
แม่น
เรื่อง
มันมันก็ค่อนข้างสิยากเรื่อง
ถ้าฮู้
เวลาเนี่ยนะ
ฮู้เมืองฮู้แขวงเนาะน่าสิง่ายอยู่
อืมอันนี้
ฮู้ชื่อบ้านชื่อเมืองชื่อแขวงชื่อหยัง
ใครแน่ เราเราก็ฮู้แล้วแหละเฮาเฮาก็ไปไป search เบิ่งใน Google เลยพี่น้อง
อืม
อันนี้บ้านบ้านกระจีดเมืองเหล่างามน่ะก็แขวงสาละวันนั่นแหละเนาะ
อ๋อ
ก็ก็ไปได้หั้นนะ กับกับกับไปหาถามชาวบ้านนะหั่นแหละคะแนนบอกเฮามีงบไปหั้นนะ เออมีงบเติมน้ำมันน้ำมันใส่ไปแล้วก็ไปหาตามให้ได้แบบว่าคล้ายๆคืออัน เอ่ออันนี้หยังเพจอีเตอร์อีจันนั่นเด้เนาะที่ว่าเพิ่นตามหาญาติเพิ่นก็ไปได้พี่น้องแบบว่า
อ๋อ แม่นแม่น
แอน
โอ้คักพี่น้องรายการเพิ่นนี่เฮาก็เบิ่งเป็นประจำพี่น้องเอ้ย
แม่น
อันนี้ก็รายการคล้ายๆคือกันพี่น้องเนาะตามหาญาติพี่น้องที่ว่าเพิ่นบ่ได้ เจอกันกับลูกกับเต้าก็แบบหลายเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็ คืออย่างเช่นอ้ายเพิ่นนี่แหล้วเนาะเพิ่นบ่ได้เจอหน้าลูกเพิ่นก็ เท่าใดแล้วพุจักปีแล้วก็เอาจนลืมน่ะ
ว่ายยี่สิบกว่าปีสามสิบกว่าปีเลย
โอ
โอ้
้
สามสิบแล้วเนาะ
แปดสามเก้าสามเก้า
สามสิบเก้าปี
สามแปดสามสิบแปดสามสิบเก้า
โอ้โหพี่น้องเอ้ยเนาะ นะรอลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเนาะแล้วก็คืออ้ายผู้นี้แหละที่ว่าเพิ่นอยากมอบอิหยังมรดกมรดกให้ลูกเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเออ
ปัจจุบันนี้จะอยู่คนเดียวบ่อยู่กับไผ
แฟนผู้เดียว
อยู่คนเดียว
สาวผู้เดียว
โดย
มีผู้ใดสื่อสาร
บ่บ่มีไผมาสืบทอด
แม่น
คือทั้งเอ่อทั้งอ้ายเพิ่นก็บ่มีครอบครัวใหม่บ่บ่มีเอ่อเมียใหม่บ่
มีอยู่ในครอบครัวมีอยู่เขาบ่มีลูก
อ๋อ
มันมีลูกใช่กันไม่ได้ดูกับกัน
อืม
เขาไม่ใช่ปัญหาหรอกแนวแนวมันน่ะ
โดย
พ่อแม่มีปัญหาเพิ่นก็บอกอยู่น้ำซุปน้ำหาน้ำหาแต่น้ำหาจะคือเป็นน้ำหาได้บอกว่าแต่พ่อเขามาได้ไอ้บ่าวเล่านี่แหละ
โดย
บ่าวเล่าแฟนเพจนี่ไหวเขาก็ดีแล้วเขาไปขอเป็นมูก็ได้เขาเขาไปจะได้ได้ได้
โดย
เจอกันด้วยขึ้นกันเลยล่ะ
อ่า เนาะอ่ะก็ยินดีนำอ้ายเพิ่นเนาะบ่าวน้อยบ่าวจอนเนาะ
โดย
โดย
อืมเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในถ้าแบบว่าได้ข่าวแบบอ่าคักแน่แหละก็สิมาให้เพิ่นอ่าพูดคุยกับลูกเต้าเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิโทรไปเช็คเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะบ่าวน้อยเนาะ
โดย
ทางอันผู้ที่ว่าเพิ่นสิติดต่อให้หั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มีข่าวที่มาบอกเราคร่าวๆแล้วเนาะพี่น้องทางเราก็ดีใจหลายเนาะอ่าอีกบ่โดนดอกเนาะเออ
บ่โดนอีกบ่โดน
อีกบ่โดนเดี๋ยวก็ได้คุยกับลูกคันว่าเพิ่นเอ่อบ่อยู่บ้านหรือว่าไปได้ผัวอยู่เอ่อเมืองทงเมืองไทยบ่ก็สิเอาเบอร์เนาะนำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นหรือว่าเอานำอันแม่เพิ่นก็ได้เนาะอ่าแม่ของน้องจอยนั่นแหละอันคนชื่อออนนั่นแหละก็บ่ฮู้ปัจจุบันนี่เพิ่นสิเฒ่าส่ำใดแล้วคนชื่อออนก็ได้นะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นได้เลิกลากับเราก็ค่อนข้างสิหลายปีแล้วเนาะ
โดย
เอ่อ
ปัจจุบันสี่สามสิบกว่าแล้วมั้งป่านนี้สามสิบสี่สิบแล้วมั้ง
อืม แม่นแหละประมาณนั้นแหละผมคิดว่านะหลายเลยแหละเนาะ
แม่ พอต่อไปแต่ที่ได้กันกับเพิ่งแต่แค่สิบแปดสิบเก้าเนาะ
อื
อายุเพิ่น
ม
ว่า
จำนั่นเนาะ
สามสามสิบกว่าเขาสี่สิบแล้วละ
อืมโดยโดยเอ้าอายุหลายบ่สำคัญพี่น้องก็ขอให้เจ้าโตยังมีชีวิตอยู่เนาะเออก็สิได้พูดคุยกับลูกเต้าเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ยมันถ้าคนยังมีชีวิตอยู่ก็มันก็สิอ่าง่ายแน่พี่น้องถ้าถ้าได้เสียชีวิตไปแล้วมันก็ค่อนข้างสิยากได้เนาะติดต่อหาไผบ่ได้ได้แบบนั้นเนาะเออโอเคเด้ออ้ายเด้อถ้ามีข่าวดีชุมเฮาก็สิมาแจ้งเจ้าอันอีกเทื่อนึงเนาะกับทีมงานชุมเฮานี่แหละเนาะเออจังได๋ก็ขอบคุณ เอฟ ซี เนาะ
โดย
อยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยนำเด้อที่ประสานงานให้ตลอดเนาะพี่น้องถ้าบ่มี เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์นี่โยมันก็ค่อนข้างสิยากได้อพี่น้องอันนี้คือแบบเพิ่นพากันซอยกันอลีรอเนาะแต่ว่า เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นก็เห็นใจเด้อเนาะแต่ละคน
แม่นแม่นเพิ่นเห็นใจ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นอยากให้พ้อกันหั้นนะบางคนยี่สิบ สามสิบปีสี่สิบปีบ่ได้พ้อกันแบบนี้หั้นนะ
โดย
เออ
ใช่
แต่ว่าเห็นใจได้พี่น้องเฮาคือกันเวลาเพิ่นได้พ้อกันแล้วแบบน้ำตาก็อยากไหลนำเพิ่นเนาะ
แม่น
เห็นเพิ่น
ดีใจนำเพิ่น
แม่นวันที่เพิ่นรอคอยทั้งชีวิตก็ว่าได้เนาะ
แม่น
แม่น
อ่าเนาะพี่น้องเอ้ยไปซะอ้ายพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อเอาสบายดีเด้อ
สบายดีสบาย
สบายด
โดี
ดี
ย
สู้ๆเด้อน้ำหายเด้อ
โดย
โดยโดย
โดย
<laughs>